ไหมนะ
แต่มันยังไม่เปิดใช้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มันยังไม่ได้ทำ
ไปไหนกันคะสาวๆ
พี่เอียว
แกะเอาใหม่
โอ้
ก็บอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่
จะไปจับของเขาทำไมจะไปจับของเขาทำไม
ให้ตีให้ไหม โอ้ย ทะเล ทะเล
ไม่เห็นแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย
เห็นแล้ว ยอดไม้นั่นน่ะ
ใส่บิกินี่
เสร็จแล้วกลับกลับรถเลยกลับรถเลยเสร็จแล้ว
ใส่บิกินี่ลงน้ำไหมคะ
กลับรถกลับรถ
ช่างเอี่ยวว่าจะพามากินกุ้งนะคะแต่ว่ามันแพงเกินก็เลยว่าให้
อะไรนั่นน่ะ เออเหมาะใส่
กับข้าว
อุ้ยซื้อผลไม้ด้วยนะ
ข้างล่างเขามีขายอยู่มั้ง
ไม่ไหม
นี่มันต้องมีร้านค้าข้างทะเลดิ
อืม
นี่
เรียกมีแต่รถ
พาสาวธิดาพวกซิ่งมานะคะ
ทะเล
โอ้ยหยับหยับ
เล่นทะเล
น้องๆมีผัวยังคะ
ทำเหมือนคนไม่เคยเห็นน้ำทะเลเลย
ยังไม่มีค่ะพอดีแฟนไม่ให้มีผัว
อ๋อ แฟนไม่มีผัว อ๋ออ๋อลืมลืมถามว่ามีแฟนยังจะได้บอกมีผัวยังไม่ให้มีแฟน โอ้เจอแล้วทะเล
อุ้ยน้ำสูงมากเลยอ่ะ
เล่นน้ำ
เล่นได้นั่นหาด
อืม นี่ไงหาด
นี่เอาตรงนี้เลยปะ
ร้อยไปหาที่จอดดีๆนู่นนู่น
ก็นู่นไงตรงเมา
เออ
นี่แอบแอบตรงข้าง
นั่นน่ะ
ไปนั่งตรงตรงร่ม
ต้นสนอ่ะ แอบข้างต้นสนพี่เหรอ
ไหน
นี่ต้นสน
ร้านเขาไม่ใช่ปะ
ขวัญไปซื้อบิกินี่มาใส่สิ
นู่นนู่นนู่น
ไม่ได้เดี๋ยวทะเลน้ำหายหมด
ที่หินอ่ะ
อุ้ยฝั่งนู้นสวยมากเลยอ่ะ
นู่นไปทางนู้นอ้อม อ้อมไปได้ไหม ได้แหละ
เอ้ยยัง อะไรคะกินดู
เราไม่ไปจอดตรงหน้า
พี่อย่าไปอ
นู่นีนะพี่เหรอ
ก อย่าเพิ่งจอดไปอีก
ไหน
เห็นไหมมันมีที่จอดรถอยู่นะมันมีที่จอดอยู่
ก็ขับไปเรื่อยๆอ่ะ
เขา
เฮ้ยเนี่ย
ใส่เกียร์อะไรวะ
เสียดายนี่ไม่เอาไม่ได้เอาชุดมาเล่น
เออให้ยืม
ไหนตรงนี้นะ
ไม่เอา
ให้ยืม
พูดไปงั้นแหละพูดเล่น
เฮ้ยตรงนี้แหละสาวสวยว่ะ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวขับดูก่อน
จะมีสวยแค่ตรงนี้บอก
เอาผัน
นี่เราตัดลูกมาฮะ ทิ้งลูกไว้ มาเที่ยวทะเลก่อน
อู้
ระหว่างรองานนะคะ อยู่ใกล้ทะเลพอดีเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
อย่างนั้น
อันนี้เขาเรียกว่าหาดอะไรนะ
หาดชุดตะวัน
บ้านกรูด
เอเราก็ถึงทะเลแล้วนะคะ
เอาห่วงยางไหมคะ ห่วงยาง
สวยมาก
ขับอ้อมก่อน
มีเด็กน้อยอยากเล่นน้ำครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะอ้อมดูก่อนนะคะว่ามันมีที่จอดรถไหม
อุ้ยมีแต่ ปั่นจักรยานไหม มีจักรยานให้ปั่นด้วยนู่นไง
ไหน
เฮ้ยน่ารักดี
เออว่ะ สาว
สวัสดีบ้านกรูดค่ะ
บ้านกรวด
บ้านกรูด
<laughs> บ้านกรวดบุรีรัมย์มีทะเลด้วยนะคะ
เราเปิดถ้านี้เราเปิดรีสอร์ทนอนนี่เลยทำไมได้ขึ้น
อืม
บ้าบอกห่วงรถเหมือนกันแหละลูก
เอาเราเอารถมาเนาะ
โอ้ยทะเลน้ำใสมาก
สวยมากเลย ดูบรรยากาศ
อุ้ยชมรมรถนู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า
แล้วเรา
ใครที่เราแพ้กินด้วย คือมันเลยไม่ใจหายเลยเหรอ
บรรยากาศ
อืม
โอ้โห สวยงามมากครับ อันนี้จะมีห้องน้ำไว้สุขาอุจจาระด้วยนะครับ
อุ้ยชมรมรถซูเปอร์
อูนี่
เราก็มาอาบน้ำอยู่นี่สิบบาทแล้วเราก็ไปนอนอยู่บนรถ
ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งไหม
ฝรั่ง
เออฝรั่งบักซีดาด้วย
โอ้มาเป็นแก๊งเลย
อู้รถสวยมากเลย อู้ สุดยอดอู้อู้อู้ อู้ฮัลโหลอู้รถนั้นใส่โน้ตอ่ะโอ้ไม่ใช่ถังน้ำมัน
อ่ะทำไม
ใส่โน้ตเลย
เอ้ยนี่ไงขึ้นตรงนี้ถ่ายรูป
นั่งกินตรงนี้ไหม
มาทะเลมาหาร้านข้าวแกงกินนะคะ
นี่จอดนี่
เอาตรงนี้ไหมล่ะ เนี่ย
นี่ถอยจอด
จอดได้เหรอ
เดินหน้าเข้าเลย
เราต้องต้องกินอาหารบ้านเขาหรือเปล่า
เออ
แล้วเราก็ซื้อกับข้าวกินนะครับ
เออร้านตรงนี้เหมือนจะอร่อยนะคนกินเยอะ
นี่ไงพี่เอียวนู่นมันมีที่ว่างน่ะตรงอันตรงมอไซค์อ่ะ
อืม ถัดรถมอไอ้กระบะไปอ่ะ
อืม โอ้ยอยากพาลูกมาเล่นนะอุ้ยทำไมมันสะอาดดีแท้เราน้ำใสอองตองเลยน่ะ
เออเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย สวย
ใช่
พี่เดียวเนี่ย
ไม่เอาตรงเมื่อกี้ก็ได้
ไม่ได้สายไปสายไป
นี่จอดข้างหน้านี้ไม่ได้เหรอ
เออ
เออจอดข้างขอบขอบแบบนี้อ่ะ
ได้ไปกลับรถมาก่อน
ไปกลับรถมาก่อน
เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนแป๊บนึง
ไปเรื่อยๆก่อนนะ
วนวน
ไปเรื่อยๆก่อน
สีน้ำสวยมากเลยเล่นน้ำปะ
อยากมีเวลาพักผ่อนแบบประมาณว่ามาเที่ยวเลยไม่ใช่มาทำงานอ่ะ
โหสาว
ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปกัน ไปแบบ
นัดกับพี่ต้นกับพี่กิ๊ฟไว้แล้วไม่เคยได้ไปเลย
อันนี้มันจะไปโผล่ตรงไหน ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
กลับกลับรถกลับรถข้างหน้า
หมดแล้ว
นี่กลับรถตรงนี้
ไปจอดตรงเมื่อกี้อ่ะตรงมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว
สวยกว่าหรือชะอำอีกอ่ะ
วัด
ขับรถ
อุ้ยนั่นไง ที่เล่นน่ะเห็นไหมที่เขาพายเรือน่ะ
บ้าบ
ไหน
ไม่ใช่
เอาไม่เห็นเหรอที่เขาพายเรือมันเป็นหาดใหญ่เลยนะตรงนั้นอ่ะ อุ้ยเขาใส่มองด้วย
มาใส่ปลา ร้านนั้นอะไรนู่นอ่ะ คืออะไรหรอ
ก็หินไง
เอาหินเหรอไม่มองไปเหมือนเป็นร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มารถใหญ่เลย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรขึ้นอ่ะพื้นที่จำกัดแล้วเบื่อไอ้ปูแบบสีไหม
เออ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ไปเลย
รอชมคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาที่ จอรอก่อนนะครับจอรอ
จอดกินข้าว
หากินที่กินข้าวน่าจะไอ้ตรงรถเยอะๆตรงนั้นแหละดีกว่า
ใช่จอดตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเรา ไปสอบถามกันก่อนว่า ผมขอจอดได้ไหม ครับ
อันนี้ดีนะรถเราล้างกระบะมาแล้วมันไม่ค่อยเหม็น
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายเดี๋ยว
เหม็นไหมพี่ถามกันจะว่า
ยังไง เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เหม็นอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน
พี่เอาตัวดีแล้วก่อน
ไม่ใช่เหมือนวันนั้นที่เหี่ยวเอารถไปใส่
เออจ๋าไม่ยอมชาร์จแบตให้พี่เลย
ก็ถอดอันนี้ให้เสียบแล้วไม่ยอมเสียบ
เขาก็บอกให้เสียบให้หน่อย
เสียบให้แล้ว แทงให้หน่อย
เดี๋ยวเอาทิชชู่ก่อน ไม่ได้จอดตรงนี้
เขาทำอะไร
เขาถอนหญ้าออก ไปดูแลรักษา
เอาทำไม
เราก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ จอดรถไว้ อันนี้ที่จอด ป่ะ มันมีเพลงด้วยอ่ะ ทะเลใต้ หาดบ้านบ้านกรูด ที่ชุมพร บรรยากาศ ว้าย น้ำสูงมากเลย
เล่นน้ำไม่ได้
ได้
ไม่เล่นไม่ได้ เปียก
น้ำ
ห้ามเล่นน้ำนะ ห้ามเล่นน้ำ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเปียก
เดี๋ยวเปียก
นั่งฝั่งนู้น
พายุ
นั่งไปนู้น
โอ้ยมันฮ้อน
กินอะไรอ่ะ
สั่งแล้ว หอยนางรม
มีหอยนางรมไหม
สั่งแล้ว สั่งแล้วครับหอยนางรมกับกุ้งแช่น้ำปลา
อ๋อ อะไรอีก
ทำไมมันย้อนแสงเลยนะ
นี่พี่เอวไฟรุ่นใหม่ ไฟแบบของพี่มันไม่มีกรอบ
ข้าวผัดกุ้ง
เท่าไหร่เท่าไหร่สั่งให้หน่อย
ร้อยห้าสิบบาท
น้ำน่ะสั่งแล้วเหรอ
ร้อยห้าสิบบวกร้อยห้าสิบเป็นร้อยสามสิบ
ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ครับ
เอาอะไรอีก
กินข้าวผัด
เอาก็สั่งข้าวมากินเลยดิ
เอาจานใหญ่เลยนะคะ
จานใหญ่
ครับพี่
มีน้ำอะไรบ้างคะ
เบียร์
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ชาร์จแบตเด้อใครจะชาร์จ
เตรียมไทย โทรศัพท์เธอน่ะบอกว่า